นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยอดรักของคนเถื่อนตอนที่10 จอดรถตรงนี้ล่ะค่ะ กรกนกบอกพลางชี้มือตรงจุดที่ห่างจากหน้าคฤหาสน์ศักดาชัย เพราะไม่อยากจะเป็นเป้าสายตาให้บรรดาคนเปิดประตูหรือจวงเอาไปพูดต่อ มันมืดผมไม่อยาก ได้โปรดเถอะนะคะ ฉันไม่อยากเป็นขี้ปากคนอื่น พอเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงความไม่สบายใจ เขาจึงจำต้องยอมหยุดรถ เธอเตรียมจะลงจากรถ เขาจึงดึงข้อมือของเธอเอาไว้เสียก่อน และนั่นมันทำให้เธอต้องหันมามองเขา และยังไม่ทันได้ทันตั้งตัว เธอก็เห็นว่าเขาขยับเข้ามาใกล้ ใช้ข้อนิ้วเชยคางเธอขึ้นมาแล้วกดจูบเธอลงอย่างแผ่วเบา กรกนกตกใจนิดๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยต่อต้านเธอ แต่ตอนนี้เขากลับทำตรงกันข้าม จูบนั้นบางเบา แต่เรียกร้องอยู่ในที เพราะมันเริ่มอีกครั้งชนิดที่เธอต้องเกร็งร่าง กลั้นลมหายใจโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากอุ่นชื้นนั้นค่อยๆ รุกรานเรียกร้อง ชีวาแทรกเข้าหาความหวานชนิดที่ทำให้สาวบริสุทธิ์อายุ 24 ถึงกับครางในลำคอ เขาให้รสชาติแปลกใหม่ กลิ่นหอมจากเขาหรืออะไรอะไรที่เธอสัมผัสได้มันช่างยั่วใจ นี่หรือคือจูบที่แท้จริง มันเทียบไม่ได้เลยกับจูบที่เธอเคยจูบเขาก่อนหน้านี้ เสียงครางในลำคอของเขาทำให้เธอค่อยๆลืมตาตื่น เธอผวาหอบหายใจ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเธอเผลอกลั้นหายใจ ทั้งร่างก็ยังเกร็งกับจูบของเขา ชายหนุ่มพรมจูบไปทั่ว ทั้งหน้าผาก แก้ม ใบหู ก่อนจะสบตาเธอ สาวน้อยไม่เจนเชิงกระพริบตาปริบๆ พรุ่งนี้เจอกัน เขาบอกด้วยน้ำเสียงแหบๆ กรกนกรีบลงจากรถทันที ทั้งที่ยังทำตัวไม่ถูก เธอเดินช้าๆ โดยมีเฟอร์รารี่ขับตาม เพื่อให้แสงสว่าง กระทั่งเธอเดินมาถึงประตูทางเข้าคฤหาสน์ เฟอร์รารี่สีดำเงาวับจึงขับออกไป เธอมองตามเพียงนิดเดียว ก็รีบก้มหน้าก้มตาเดินเข้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้เดินตัดเข้าสวน จิรภาก็รีบดักหน้าเธอเอาไว้เสียก่อน แก้ว เข้ามาคุยกับฉันก่อนสิ กรกนกชะงักกึก มองเห็นเจ้าบ้านร่างท้วมจึงยกมือไหว้อย่างไม่ใคร่อารมณ์ดีนัก แต่ก็ยอมตามเข้าไปในบ้าน และเข้าไปในส่วนของห้องทำงานที่เธอเคยเข้าไปเมื่อวาน คุณสิงห์โทรมาทำไมกันแน่ เขาบอกว่าแกไม่เต็มใจมางั้นหรือ จิรภาถามอย่างร้อนรน เปล่าค่ะ เขาเข้าใจผิด เธอพูดอย่างอึดอัด ทั้งยังอาย ทำให้จิรภาสังเกตเธออีกครั้ง จึงเห็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่ดูแปลกไป อย่างเช่นริมฝีปากที่บวมนิดๆ ทั้งยังหลบตาแปลกๆ คิ้วเรียวขมวด เมื่อเห็นข้าวของเครื่องใช้ที่แปลกตา โดยเฉพาะถุงกระดาษที่มีข้าวของแบรนด์เนม กระเป๋าสะพายก็เป็นใบใหม่ แบรนด์เนมดูมีราคา อ๋อ เขาคงติดใจแกสินะ แล้วเขาว่ายังไงมั่ง เธอไม่ชอบคำว่าติดใจนั่นเลย เขาไม่ได้พูดอะไรค่ะ เขาแค่บอกให้ย้ายไปอยู่กับเขา ไม่ได้บอกระยะเวลาที่ชัดเจน เธอบอกตามความจริง แล้วเรื่องบริษัทล่ะ เขาบอกจะดูให้ค่ะ คำพูดของเธอทำให้จิรภานึกขัดใจ แทนที่ทุกอย่างมันจะจบเร็วๆ เขาจะยืดเวลาทำไมกัน จิรภาบ่นอย่างหัวเสีย และกรกนกก็สงสัยไม่แพ้กัน แต่ช่างเถอะ เธอเองก็เหมือนกัน อย่าคิดเล่นตุกติกกับฉันเด็ดขาด อย่าลืมว่าเธอทำสัญญากับฉันแล้ว และฉันหวังว่า เธอจะทำตามข้อตกลงนั้น ไม่อย่างนั้นเราได้เห็นดีกันแน่ คำขู่นั้นทำให้กรกนกเองก็ไม่พอใจ แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเธอเป็นคนร่างสัญญานั้นขึ้นมาเองกับมือ แก้วไม่ผิดคำสัญญาหรอกค่ะ แก้วอยากพาแม่ออกไปอยู่กันเอง เธอพูดอย่างหยิ่งผยอง อันที่จริงจิรภาไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับเธอ ที่เธอกับแม่ทนอยู่ที่นี่ก็เพราะคุณขจร และเพราะเหตุนี้เธอจึงกล้า ปีกกล้าขาแข็งขึ้นมาบ้าง แม้รู้ว่าข้างนอกลำบากยากเย็นแต่เธอไม่กลัวความลำบาก เมื่อนึกถึงความสบายใจ เธอทนทำงานเพื่อแม่ของเธอได้ แต่ทนคนจิตใจคับแคบไม่ได้ ขอตัวค่ะ พูดจบก็รีบลุกขึ้นโดยไม่เสียเวลาอะไรอีก แต่พอออกมาจากห้องทำงาน เธอกลับได้พบกับจันทิมาที่จ้องมองเธออย่างอาฆาต ชนิดไม่ปิดบังสายตาก่อนจะทำตาโต มาเห็นกระเป๋า รองเท้า และถุงกระดาษลายใหม่ที่อยู่ในมือของเธอ ก่อนจะบิดปาก อ๋อ นี่ไปนอนกับเขามาแค่วันเดียว แกก็ได้ของใหม่มากมายขนาดนี้เลยเชียวเหรอ คำพูดที่แสนร้ายกาจของจันทิมาทำให้ กรกนกตกใจ เธอมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง โชคดีที่เธอไม่เห็นใครบริเวณนั้น แต่จันทิมาไม่สนใจ แล้วคุณไม่ได้หรือไง เธอตอบกลับบ้างอย่างไม่คิดยอมแพ้ และนั่น ทำให้คน เจ้าคิดเจ้าแค้นถึงกับกรี๊ดออกมา กรี๊ด แก อีนาง ลูกคนใช้ เสียงกรีดร้องและท่าทางของจันทิมาที่เตรียมจะเข้ามาประทุษร้ายเธอ เพราะคำพูดที่ฉีกอกเธอคราวนั้น มันทำให้ทั้งจิรภาและคนรับใช้ต่างมาชะโงกดูท่าทางสนใจ หยุดเดี๋ยวนี้นะยีจัน จันทิมาชะงักมือที่ทั้งตาก ทำท่าตั้งฉากเตรียมจะตบ ทำให้จิรภารีบดึงมือของลูกสาวเอาไว้ อย่า อย่าเชียวนะ อย่าได้คิดทำอะไรโง่ๆ จะห้ามจันทำไมล่ะคะคุณแม่ ปากนางแก้วมันนาดฟาดสักเพีย ยิ่งจันทิมาตวาดอย่างนี้ จิรภาก็ยิ่งต้องห้ามปราม มานี่นะยีจัน แกกลับห้องของแกไปนางแก้ว พูดจบก็พาลูกสาวสุดที่รัก เข้าห้องทำงานไปทันที ทำให้กรกนกที่ จ้องจวงอยู่ก่อนได้แต่ยิ้มแห้งๆ ก่อนจะเดินไปหยิบรองเท้าหน้าบ้าน และเดินออกไปทันที เพื่อไปหามารดาที่กำลังรอเธอกลับด้วยความเป็นห่วง ส่วนทางคุณนายจิรภาก็รีบ ดุลูกสาว แกอย่าได้ทำอะไรโง่ๆนะยีจัน แกจะทำร้ายนางแก้วมันไม่ได้ ทำไมล่ะแม่ ทำไมจันจะทำไม่ได้ ก็มันพูดเยาะเย้ยถากถางจัน แม่ไม่ได้ยินหรือไง ได้ยินแล้วยังไง ตอนนี้คุณสิงห์เขากำลังเห่อมันอยู่ ขอให้มันเก็บข้าวของไปค้างกับเขา และถ้ามันมีรอยขีดข่วนมีรอยตบตี แล้วถ้าเกิดเขาไม่พอใจขึ้นมา เกิดสงสารมันแล้วไม่ยอมช่วยเราล่ะ จะทำอะไรก็หัดคิดสักบ้าง ใช้แต่อารมณ์ จิรภาดุลูกสาวที่ยังหน้าหงิกเหมือนจะหวัก อะไรนะแม่ คุณสิงห์ติดใจมันอย่างนั้นหรอ นี่ถึงขนาดให้มันไปอยู่ด้วยเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ คำพูดของมารดายิ่งทำให้จันทิมายิ่งนึกสงสัย ระคนอิจฉา หล่อนทั้งโกรธทั้งแค้น แน่ละวันนั้นน่ะ กรกนกต้องเห็นว่าสีหราชควงคู่เธอออกมาจากโรงแรมนั้น แบบนี้นางลูกคนใช้ก็ต้องเข้าใจผิด คิดว่าเธอมีอะไรกับเขา ก็ใช่นะสิ แบบนี้ เขาก็ยังมีโอกาสกลับมาหาเธออีก เพราะอีกไม่นาน ยายจืดกรกนกก็คงทำให้เขาเบื่อ ยิ่งมันรู้ตัวแล้วว่ามันเป็นมือที่สาม ยิ่งไว้ใจไม่ได้ จันทิมากำมือแน่น เริ่มหวงราชสีห์ เริ่มหวงสีหราชที่ตนหมายปอง แล้วถ้านางลูกคนใช้นั่นไม่ยอมปล่อยเขาล่ะ แล้วถ้ามันเป็นฝ่ายติดใจเขาซะเองล่ะ ถึงวันนั้นเธอจะไม่แย่หรอกหรือ ของแบบเนี้ยปล่อยเอาไว้นานไม่ได้ บางทีเธอควรจะทำอะไรสักอย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอก็ต้องใจเย็นเสียก่อน ต้องรอให้เขาเข้ามาจัดการกับบริษัทของเธอ ก่อนที่มันจะหมดทางเยียวยา เพราะเธอเองก็ไม่มีปัญหา จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นภายในได้ ไม่มีปัญญาหาทางจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายในได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อใจ เชื่อในสิ่งที่มารดาพูดว่าต้องรอไปก่อน และเมื่อถึงเวลานั้น ถ้าแกยังไม่ยอมไปจากเขาอีกแล้วก็ ฉันจะจัดการกับแกแน่ๆ จบแล้วนะคะ ยอดรักของคนเถื่อนตอนที่ 10 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาก็ลงประมาณนี้แหละ 1-3 ตอนต่อวันนะคะ นอกจากมีเหตุสุดวิสัยนะ ก็ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ <coughs> แต่จะได้มีรายได้เนาะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ